มีบางไก่เตือนและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย ท่อนยาวอย่าให้รกนะคะ ท่อนตกตกท่อนง่ายนะคะ เป็นสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลุเลยนะคะ ได้เร็วนะสวยเลยนะคะ เป็นสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลุเลยนะคะ ได้เร็วนะ นะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลุเลยนะคะ ได้เร็วนะ เป็นสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลุเลยนะคะ ได้เร็วนะ เป็นสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลุเลยนะคะ ได้เร็วนะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ ดูตรงนี้ ไอเสียตอน ไอเขี้ยค่ะไอ เตือน มีบางไอเตือนและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย สวยเลยนะคะ มีบางไก่เตือนและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย สวยเลยนะคะ ทำยาให้ ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวก็จะไม่รอดแดดตอนมันเล็กเกินนี่เริ่ม ค่ะมาเพื่อแม่คุณนุ้ย เริ่มสวยแล้วนะคะ มีบางไก่เทื่อและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย มีบางไก่เทื่อและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ เดียว คนที่รับชมแม่คนเดียว คนที่รับชมแม่คนไหน ดูตรงนี้ ไอเสียตอน ไอเขี้ยค่ะไอ เทือน สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะเพื่อนๆทำยามะเขือกับแม่คุณหนุ่ยกันนะคะ นี่นะคะตอนมะเขือแม่คุณหนุ่ยช่วยเลยนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ ค่ะ ดูแลดีๆมันก็จะย่อยเร็วนะคะ ตรงนี้ เริ่มสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลูกเลยนะคะ ย่อยเร็วนะเดียว คนที่รับชมแม่คุณนุ้ยค่ะ ดูแลดีๆมันก็จะย่อยเร็วนะคะ ไปไหนมาลูก ไปไหนมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เที่ยวมาแล้วสาวช้างต้องทีไปไหนมาลูก ไปไหนมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เที่ยวมาแล้วสาวช้างต้องทีนะคะ สวัสดีค่ะ มีทั้งไก่เตื้อและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย ดูตรงนี้ ไก่เสียต้น ไก่เคี้ยค่ะไก่ เทือนสวยเลยนะคะ ท่อนยาวอย่าให้รกนะคะ ท่อนตกตกท่อนง่ายนะคะ สวยเลยนะคะ มีทั้งไก่เตื้อและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย ไปไหนมาลูก ไปไหนมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เที่ยวมาแล้วสาวช้างต้องที ตรงนี้ เดินสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ๋อลูกเลยนะคะ ได้เร็วนะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ ตรงนี้ เดินสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ๋อลูกเลยนะคะ ได้เร็วนะไปไหนมาลูก ไปไหนมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เที่ยวมาแล้วสาวช้างต้องที ไปไหนมาลูก ไปไหนมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เที่ยวมาแล้วสาวช้างต้องที ท่อนยาวอย่าให้รกนะคะ ท่อนตกตกท่อนง่ายนะคะ มีทั้งไก่เตื้อและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะเพื่อนๆทำยามะเขือกับแม่คุณหนุ่ยกันนะคะ นี่นะคะต้นมะเขือแม่คุณหนุ่ยสวยเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะเพื่อนๆทำยามะเขือกับแม่คุณหนุ่ยกันนะคะ นี่นะคะต้นมะเขือแม่คุณหนุ่ยสวยเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะเพื่อนๆทำยามะเขือกับแม่คุณหนุ่ยกันนะคะ นี่นะคะต้นมะเขือแม่คุณหนุ่ยสวยเลยนะคะ